ไม่มีแน่นะ เอาอีก 100 เปล่า เอาอีกป่ะ ไหนหล่อไหม ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
เบิร์ดครับ
ชื่อเบิร์ดเหรอ เมื่อกี้เท่าไหร่ละ ไหนเอามาดูดิ เมื่อกี้เท่าไหร่ละ อันนี้ไม่มีอยู่บ้านอยู่เหรอ ไหนนี่เท่าไหร่ละ
200 ครับ
เอาอีก 100 เป็นเท่าไหร่ละ ฮะ
300 ครับ
300 นิ้วไปโดนอะไรมา
เรื่องมาสามครับ
ฮะ
เรื่องครับ
แล้วนี่พักอยู่แถวไหนเนี่ย
ศรีตลกร
เหรอ ไม่มีบ้านเหรอ เอาอีกไหม หล่อ อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
อายุ 20 กว่าแล้วครับ
เหรอ อันนี้เอาไปทำอะไร 300 เนี่ยเอาไปทำอะไร
ข้าวขาวครับ
ฮะ
ข้าวขาว
ข้าวขาว เหล้าขาว
ข้าวขาว
อ๋อ ข้าวขาว ตกใจนึกว่าไปกินเหล้าไม่ให้นะ